Seaspiracy นะคะก็เป็นหนังเชิงสารคดีที่ทำให้คนเนี่ยตั้งคำถามขึ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านมืดของการประมง การจับปลา fishing ที่มันไม่ใช่แค่ fishing แต่เป็น over fishing แต่หลังจากนั้นนะคะก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลของสารคดีเรื่องนี้ว่ามีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน วันนี้ไม่ได้มาวิจารณ์หนังแต่จะพามาเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลประโยควลีที่มันสำคัญสำคัญที่เราควรจะรู้ถ้าเกิดดูหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูtrailer หนังเรื่องนี้นะ แล้วครูจะพาแปลเป็นประโยคต่อประโยคเลย
My name is Ali. I've been fascinated with the ocean for as long as I can remember.
My name is Ali แน่นอนละค่ะ เวลาจะแนะนำตัวใช่ไหมคะ My name is ตามด้วยชื่อ หรือจะพูดว่า I'm ก็ได้ My name is Ali. I've been fascinated with the ocean คำว่า fascinated fascinated แปลว่าชอบ แต่มันไม่ได้ชอบแบบ like ไม่ได้ชอบแบบปกติ แต่มันเป็นการชอบหลงไหลเอามาก ๆ เลย หรือคำคือ passionate with ดังนั้นถ้าจะบอกว่าฉันชอบอะไรสักอย่างคุณพูดได้เลยว่า I'm fascinated with แต่คราวนี้อาลิเขาใช้เป็น tense perfect เขาบอก I've been เป็น perfect tense เพราะว่าเขาอยากย้อนเวลาไปตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงเวลาตอนนี้โตขึ้นมาแล้ว ความหลงไหลของเขาคือเกิดขึ้นแบบคาบเวลา I've been fascinated with the ocean ก็คือชอบทะเลชอบมหาสมุทร for as long as I can remember as long as ก็คือตราบเท่าที่นานเท่าที่ดังนั้นเขาบอกว่าเท่าที่จำได้ก็คือชอบทะเลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
But this romantic vision that I always had of the ocean completely changed.
But this romantic vision that I always had of the ocean completely changed. นั่นเนี่ยต้องดูนะ กลุ่มประธานมันอยู่ตรงนี้ but มันเป็นการบอกแต่ขัดแย้งใช่ไหมคะ ตอนแรกเขาบอกว่าเขาชอบ แต่ว่า romantic vision ก็คือภาพที่ฉันคิดว่าฉันชอบนั้น ชอบอะไร that I always had of the ocean ที่ฉันชอบทะเลนั้น ทะเลมันมีความสวยงาม มันดูแล้วมันรู้สึกเพลิดเพลิน ดีต่อใจดีต่อตา อันนี้คือภาพที่เขามีต่อทะเล มันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคำว่า completely แปลว่าอย่างสิ้นเชิงนะคะ changed แปลว่าเปลี่ยนไป
I was forced to confront a side of the story I never knew. A story of
I was forced to confront a side of story I never knew. I was forced force แปลว่าบังคับ แต่คราวนี้อลิไม่ได้บังคับใคร อลิถูกบังคับ ผมนั้นได้จำใจที่จะต้องรู้จักความจริงก็คือผมไม่อยากจะรู้จักความจริงด้านนี้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะบอกว่าฉันทำบางอย่างโดยที่ไม่อยากจะทำมันขืนใจก็พูดว่า I was forced to do something เช่น I was forced to quit Facebook. I was forced to Study English ฉันถูกบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษตรงนี้ก็เหมือนกันอลิเนี่ย จากที่เขาเคยชอบทะเลแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้มารู้ความจริงเกี่ยวกับทะเลในมุมที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ A side of story I never knew มุมที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน
Can you turn off the cameras? Thanks. Can you turn off the cameras? Thanks.
Can you turn off the camera? Thanks. Can you turn off the camera? Thanks. Can you turn off the camera? Thanks. ขอให้ทำอะไรคะ ปิดกล้องหน่อยได้ไหม พับกล้องเก็บไปเลยหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออลิเขากำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์บุคลากรที่อยู่ในบริษัทในองค์กรนั้นๆ ที่อาจจะต้องมีการพูดในข้อมูลที่มันอาจจะรั่วไหลออกมาได้ หรือว่ามันจะเปิดหูเปิดตาคนใช่ไหมเขาก็เลยไม่อยากจะให้มันไปสู่สาธารณะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะขอให้ใครทำอะไรเราขึ้นต้นว่า can you can you ตามด้วยกริยาที่อยากจะขอให้เขาทำนะคะ เช่น can you pay attention ตั้งใจเรียนหน่อยได้ไหม หรือถ้าเกิดฉันอยากจะทำได้ไหมก็ can I ได้เลยค่ะ
แล้วคุณก็กลัวตาย คุณก็กลับบ้านไปเถอะนะครับ
ต่อไปนะคะมาสัมภาษณ์ชาวประมงที่ถูกใช้งานในเรือประมงแบบผิดกฎหมาย หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า slavery เลยนะในหนังเขาใช้คำว่า slavery หรือว่าการค้าทาสเลยนะคะผู้ชายบอกว่าถ้าคุณกลัวตาย คุณกลับบ้านไปซะ If you're scared of dying, just go home. ถ้าเกิดกลัวตายนะก็ scared of บวก verb ing scared of บวกคำนาม ก็กลับบ้านไปซะ go home.
If you're getting in the way of their business, you are risking your own life.
If you're getting in the way of business, you're risking your own life. Getting in the way ตรงนี้แปลว่าเข้าไปขวางทาง เข้าไป interfere ไป intervene เข้าไปขัดขวาง ดังนั้นถ้าคุณเข้าไปขัดธุรกิจเนี้ย you're risking your own life คุณเนี่ยกำลังเสี่ยงชีวิตของคุณเองนะ เออ ตายได้นะ ถ้าเกิดเข้าไปขวางธุรกิจแบบนี้ เพราะว่าในแต่ละบริษัทนั้นยักษ์ใหญ่มีแต่ผู้มีอิทธิพลเท่านั้นที่เข้ามาเป็นเจ้าของหรือเข้ามาเป็น shareholder หุ้นส่วน สารคดีทำในเชิงเข้าไป investigate หรือว่าเข้าไปสืบสวนแบบลับๆ มันก็จะมีฉากบางฉากที่เข้าไปสัมภาษณ์คน แล้วคนที่ให้สัมภาษณ์นั้นเขาบอกว่า เออ อย่ามาถ่ายหน้าผมนะ ดังนั้นในหนังเขาก็เลยปิดเบือนเสียงคนด้วยเพื่อที่จะไม่ให้รู้ว่าคนคนนั้นเขาเป็นใคร ประโยคนึงเขาบอกว่า "Don't film my face. I can be hunted down for helping you." ฟิล์มตรงนี้มันแปลว่าหนังใช่ไหมที่เป็นคำนาม แต่คราวนี้เขาใช้อย่างกริยาก็คือถ่ายหรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ Don't film my face อย่าถ่ายหน้าผมนะ I can be hunted down for helping you ผมถูกเชือดแน่นะคะ hunted down แปลว่าล่า แต่คราวนี้ใช้เป็น I can be hunted down ผมถูกล่าได้นะ ผมถูกตามตัวได้นะ ที่ช่วยคนเนี่ยที่ผมต่อไปนะคะ เราจะไปแปลสคริปต์ที่ได้จากหนังนะคะ ในฉากแรก ๆ เลยนะคะเอาไปดูพร้อมกัน So this is my first beach. อลิก็กำลังเดินอยู่ในชายหาดนะ เนี่ยเป็นชายหาดแรกของผมที่กำลังเดินอยู่นะ In just one hour ในเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้น I've been able to collect three whole bags of full plastic trash. Able แปลว่าอะไรคะ สามารถ ผมเนี่ยก็สามารถ collect แปลว่าเก็บขยะพลาสติกได้ถึง 3 ถุงที่แบบถุง 3 ถุงเต็มๆเลย There's takeaway food packaging ก็มีแพ็กเกจห่ออาหารแบบ take away และมีอะไรอีก There's cutlery. Cutlery แปลว่าช้อนส้อม There's straws มีหลอดด้วย There's everything ก็มีทุกอย่างเลยอะ I even found Nemo เจอปลานีโมพลาสติกด้วยนะคะ I was wondering if we could do a quick interview. ผมก็สงสัยนะว่าเราจะไปสัมภาษณ์กันแบบสั้นๆ แป๊บๆ ได้ไหม We have questions about why your company is wiping out an endangered species and how that's connected to killing dolphins. พวกเราเนี่ยก็มีคำถามเกี่ยวกับว่าทำไมบริษัทของคุณถึงไปทำลายนะคะ wiping out wipe แปลว่ากวาดกวาดล้างใช่ไหมทำไมบริษัทของคุณถึงได้ทำการกวาดล้างสปีชีส์ของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ถามตรงมากเลยอะ And how's that connected to killing dolphins? แล้วธุรกิจของคุณบริษัทของคุณเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับการฆ่า dolphin ได้อย่างไร dolphin แปลว่าอะไรปลาโลมานะคะ มีการฆ่าปลาโลมาด้วยทำไมบริษัทของคุณถึงฆ่าปลาโลมาหรอ ถามตรงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะประโยคต่อไปนะคะ ตอนที่อลิเนี่ยเข้าไปในตอนอลิเข้าไปในร้านขายหูฉลาม แล้วก็อาหารทะเลที่อยู่ในฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดค้าใหญ่มากในเรื่องของธุรกิจการค้าหูฉลาม แล้วก็อาหารทะเลเนาะ เอาล่ะ พอเขาเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีฉากที่เขาถือกล้องเดินดุ่มๆเข้าไปในร้านเลยใช่ไหมทั้งๆที่ในร้านนี่เขาติดสติกเกอร์ติดป้ายว่าห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็มีลุงเฝ้าร้านคนหนึ่งจะเอาเก้าอี้โยนมาใส่เขาใช่ไหมอ่ะเราไปดู transcript เลย เขาบอกว่า Seeing so many sharks finned and being kicked out of the port just for filming ตรงนี้แปลว่าอะไร ขึ้นต้นด้วย verb ing นะคะ Seeing so many sharks finned fin ตรงนี้ปกติมันแปลว่าครีบปลาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดใช้เป็นกริยาก็คือ ตัดครีบปลา ตัดครีบปลานะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าการที่ผมได้เห็นปลาฉลามถูกตัดครีบมาขนาดนี้เนี่ย แล้วก็การที่ผมถูกเฉดหัวออกมา kick out ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเตะนะ ก็เหมือนแบบเฉดหัว ไล่ตะเพิดออกมา การที่ผมถูกไล่ตะเพิดออกมาจากท่าเรือเพียงแค่เพราะผม filming just for filming แค่ผมถือกล้องไปถ่ายนั้น only made me want to learn more ก็ทำให้ผมอยากหาข้อมูล อยากจะรู้จักมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เออ แล้วไงต่อ Since we had discovered all we could about dolphin hunting in Taiji. Since ตรงนี้นะคะ แปลว่าเนื่องจากว่า เพราะว่าก็ด้วยความที่อะไรประมาณ ด้วยความที่เราเนี่ยได้ค้นพบสิ่งที่เราอยากจะรู้แล้วเกี่ยวกับเรื่องการล่าปลาโลมาที่อยู่ในไทจีญี่ปุ่นนั้นน่ะ เราก็เลยทำอะไร We decided to follow the shark story to try and understand what impact this industry was having on the world's oceans. เราก็เลยตัดสินใจที่จะ follow นะคะ decided แปลว่าตัดสินใจ เราก็เลยตัดสินใจที่จะตามอะไรไป ตามเรื่องราวของปลาฉลาม แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจว่า what impacts impacts แปลว่า ผลกระทบ ผลกระทบอะไรที่อุตสาหกรรมปลาฉลามเนี่ยมันได้ทำต่อมหาสมุทรของโลกนี้นะคะ และข้อคิดท้ายวิดีโอนะคะที่ครูชอบก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า Most of the positive and negative things that bring about change in human civilization start with someone. เรื่องดีๆ และเรื่องแย่ๆ ส่วนใหญ่ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน civilization หรือว่าความศิวิไลซ์ของมนุษย์นั้น มันก็เริ่มอยู่กับแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ someone เพียงแค่คนคนเดียวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นถ้าเกิดคนเดียวคิดเหมือนกันหลายๆ คน มันก็ทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดี หรือร้ายได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าทิศทางในการคิดมันจะเป็นยังไง And no one can do everything, but everyone can do something. ไม่มีใครสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดหรอก แต่ทุกๆคนเนี่ยสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ And sometimes big ideas make a big difference. แล้วในบางครั้งนะ ไอเดียหรือแนวคิดที่อยากจะทำที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ใหญ่โตจริงๆ That's what we can do. และนั่นคือสิ่งที่เราทำมันได้ That's what you can do right now. และนั่นคือสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้เลย Look in the mirror, figure it out. มองในกระจกซะ แล้วก็หาคำตอบ ประมาณว่าคำตอบมันอยู่ที่เราคำตอบมันอยู่ที่คุณนะคะ ครูว่านะ ไม่ว่าหนังสารคดีเรื่องนี้นะคะ จะมีข้อถกกันในเรื่องของข้อมูลความถูกต้องก็เถอะนะ แต่สิ่งที่ครูให้ 10 เต็ม 10 ก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักให้กับเราทุกคนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแวดล้อมทางบกแวดล้อม ในทะเลก็ตามเถอะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆที่เราทำกันได้ ควรจะสร้างจิตสำนึกให้กับตัวเอง ให้กับลูกๆ หลานๆ เพื่อนๆ คนรอบตัวเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะคะ หนังเรื่องนี้เขาโยนคำถามตู้มมาใส่หน้าเราโดยที่เราไม่มีทางออกเลย นั่นก็คือการหยุดกินปลาทะเลคือทางออก ซึ่งจริงๆเขาก็มีการโต้แย้งในไอเดียนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าในแหล่งโปรตีนหลายๆ ครั้งส่วนมากเนี่ยมันก็มาจากปลาทะเลนะคะ ดังนั้นก็กลั่นกรองกันดูเองต่อไปนะคะสำหรับคนที่ดูหนังกันไปแล้ว วันนี้ที่เอามาฝากก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะให้ครูทำรีวิวหรือว่าคลิปสอนภาษาอังกฤษในลักษณะนี้ออกมาอีกนะคะ พิมพ์1ให้ครูส้มรู้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ครูส้มจะมานำเสนอคอนเทนต์ดีๆ มีสาระแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ บาย.